สวัสดีจ้าพบกับช่องอามานะ Channel นะคะ ตอนนี้ก็มาหอจอดถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยถ่ายคลิป โอ้ย
อ้าวแม่แม่คือว่าเข้าไปข้างในสวัสดีครับแม่แม่
จอดไหนคะ จอดไหนจอดไหนคะบอย บอย
ร้อย
บอย
คุณต้องจ่ายผมสองร้อยนะผมโบกคุณแต่ละคันแต่ละคันเนี่ย
เอ้ย
คุณต้องมีทิปให้ผมแล้วสองร้อยบาท
ทิปไม่มี
มีจะทับเหรอ
<laughs> ไม่อยาก
เอามา แต่ต้องรีบออกมานะพองานเลิกต้องรีบออกมาขยับรถก่อน
รถใครนะ
เออรถอันนี้รถทีมงานเราหมดแหละแต่ไม่หมดได้หมด
หนูน่าจะออกก่อนเขาจะออกเนี่ย
เออ
อ๋อ
เออ
เป็นยังไงแม่
แล้วทางนี้เลย ไปซ้อมแล้ว ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบัตรระเบิดออฟเที่ยวมาเร็วมาเร็ว
ว่าได้ไปเขาน้ำเกลือลูก
ใช่ค่ะ อีกยี่สิบโดส
มานะมองกล้องเลย
จอยผักจอยแน่ ใส่เขาเลือดน้ำก็ดีคือกันได้แขกเอ้ยแขกปะนะ
อะไรอะ
โอ้ยหล่อเชียววันนี้
สองร้อยพ่อบอก
ถือดีๆลูก
อันได้พอ อันนี้พ่ออ่ะ
เอาให้พ่อจริงๆลูก
ไอ้แค่
เออ
ขอบคุณครับ
นั่นคืออะไรนี่
กาแฟจากบ้านแม่ฮักคืนนี้ไม่ต้องกดหลับก็นอนแล้ว
กาแฟเหรอ
ชานมเอาไว้
โอเคค่ะ
ชาน้ำนมชาฟันนมยังไม่ขึ้น
ถ้าว่า ถ้าว่างานเลิก
ว่าอยู่ว่าต้องไปรอนี่แหละถึงช้านี่
พองานเลิกค้นค้นขับออกมันขยับรถก่อนนะเดี๋ยวมันจะออกกัน
ไม่มีค่ะ
บอกว่าแม่แม่เขาจะลืม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอาที่ครัวค่ะ
แม่นะ
กับกับแม่ รดน้ำก็มี
แม่ทำพริกเกลือมาให้เหมือนน้องพลอยชอบกินกับบักคอ
จริงเหรอเฮ้ยขอบคุณค่ะ
น่ะ ม่วงด้วย
พอดีเลยเดี๋ยวเอาไว้ค่ะ
จะแนะนำ
หายยังเหรอ
ผมนะ
ยังค่ะ
สนบาร์
แต่ก็ก็โอเค โอเคขึ้นมาใช่มาระดับหนึ่ง
ถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อน
มันพักผ่อนไม่
ทำปกทำปกไปแม่เข้าไป
เอามือนี่พ่อแมนตัว
ไปมาแล้วมูมันมาดิ
เอา
เก็บครับพ่อ
รุ่นแรกรุ่นแรก
บอกนะว่าหลังก็ตัดผมบอกนะสนบาร์เบอร์ตัดน้ำ
ตัวพ่อเฒ่าจุดที่นั่นมาหาหมู
พี่นกมามามาก่อน
นกหรือเปล่า
พวกคุณนะถ้าผมตัดผมบาร์เบอร์แล้วนะ
เช็ดออกเลยน่าจะด่าง กระดาษเปียกเช็ดออกเลยไอ้หิวไฟวะ แกแกหิวไฟวะ มีอะไรไปหิวมา
อ้าว ไม่ได้ช่วยลูกเหรอแม่
มียังเห็นอยู่เขาล่ะ
เอามาลัยลงมาค่ะ
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
มีแต่มีแต่มาลัยค่ะแม่มาลัยกับตะกะยังค่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเป็นคนเฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดแล้วเหรอบลูก
ลูกนี้บุญอย่างเสียง
ถ้ามื้อละมื้อวันเกิดลูกพุ่นละ
บอพูดถึงว่าคือผลหมากรากไม้ลูกนี้
โอ้ มันบ่มี
รีบ
บ่เป็นหยัง
บอกไม่จ่อยลูกมารอแล้วมาเลย
ฮะ
อืมโทษแม่ตุ๊กผู้เดียวโทษแม่ตุ๊ก
ตลาดที่บ้านของ อะไรเยอะแยะ นี่
โลด
มาแม่จ่อยรีบมากันเลยเนี่ย
โทษแม่ตุ๊กอะ แม่ตี
ลูกมาแล้วนี่
ก็ลูกบอกมาแม่
แล้วมาถึงแล้วหิวข้าวแม่จ่อย
แม่ผมผมก็ กำลังมาผมมางานแล้วนะครับเขาว่า
ค่อยกันมีเนื้อขึ้นมานิดนึง
ก็คิดว่าลูกถึงงาน
เอามีแม่คนแรกที่ทวงหนูมี
มีเนื้อ มีเนื้อขึ้นมานิดนึง
ทุกคนทวงทวงหนูไม่ว่าหนูพร้อมเบิด
พร้อมพร้อมต้องเขานั่งเลือดไม่มันมัน
หอมหอม
น้ำหนักขึ้นมาสองโล
ไม่ใช่
มานิดนึง
แม่แม่เข้าใจไหมว่าผอมแต่ว่าน้ำน้ำนวลดีขึ้นหน้าหน้าไม่ไม่แห้งเหมือนเมื่อใช่ผิวผิวเนียนขึ้น
หน้าไม่หน้าไม่แห้ง
คนอื่นเขาไม่ได้เห็นบ่อยเหมือนเราไงเรา
น้ำหนักเท่าเดิมป่ะลูก
สี่สิบเอ็ดค่ะขึ้นมาโลหนึ่ง
ขึ้นโลนึงเหรอ
ใช่ใช่
เห็นไหมก็ยังว่าอยู่มันขึ้นมานิดนึง
ขึ้นมาโลหนึ่ง
แต่ก่อนมันผอมเกิน
เดี๋ยวเดินดีๆนะเดี๋ยวล้มเหมือนแม่บนเด็กกี้นี่จับกบตัวเบลอ
อ่าวันนี้นะคะพิกัดงานนะคะอยู่รามค่ะราม
มัวแต่คุยนั่นแหละมัวแต่
มาพร้อม
รามคำแหงร้อยเจ็ดนะคะ
ที่ถอดแม่วันเนาะ
บางกะปินะคะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมาให้กำลังใจทีมงานสาวหน่อยได้นะคะให้กำลังใจน้องมานะเพชร
ไปนั่งห้องแม่จ่อยแม่จ่อยก็
นั่นนะทุก
บ้านแพงได้นะคะ
ไม่ล้มใหญ่
ต้องโทษลูกชาย
เบลอ
โอ้ยบ่บ่เป็นหยัง
ไม่จ่อย
ไม่ได้ซีเรียสกันนะ
วันนี้กะวันนี้ on tour กทม
ไม่จ่อยกินสองแก้วนี่กินไม่รู้กี่
วันสุดท้ายนะคะเพราะว่าพรุ่ง
ว่า
แก้วเมา
นี้ก็ไป
อันเริ่ม
ไม่รู้ชื่อเลย
ปราจีนแล้วนะคะวัน
ได้มือขึ้นบ้านไม่เมื่อ
ไม่
นี้ก็ขึ้น
ใดติด
เป็นไรเดี๋ยวเลิก
อีสานเลยนะคะ
ติดเบียร์อายเจ้า
งานก็ไปต่อ
แล้วเจอกันอีกที่หนึ่งก็คือเดือน
อยู่ได้ไหนเป็นหนีแล้วอยู่ลังหนึ่งอยู่นี่
เดือนพฤศจิกานะคะพฤศจิกาบัดนี้ก็ยี่ยี่สิบยี่สิบถึงยี่สิบสี่
พอพวกแม่ก็อยู่นี่บ้านแม่ แม่ก็อยู่อยู่บ้านหมู่บ้านละข้าวนี่
นะคะ สี่วัน
อันตะกี้มันเป็นอะไร
ป้าดบางทีนี่น่ะ
สี่วันนะคะ
ที่จอง
วันนี้สถานที่ก็
เอาเวลานั่งจองหน้าเวทีไป
ก็กว้างนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นหนาหนาเวทีนะคะ จะเป็นพื้นปูนนะคะ ได้ไม่เป็นไรอันนี้นะ
ไม่เออได้อยู่แต่ได้กี่นาที
ใช่ห้า
เอาแต่ข้างหน้า
วันนี้ก็จะเป็นลานเบียร์คลาสสิกนะคะ เหมือนเดิม
ว้าถูกแล้ว
นี่เวที
ผู้ใดเต้นกระตาโตะระวังตก
วันนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวแฉะกลัวจื้นกลัวอะไรนะคะ อ่าฮะ <laughs> นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานประมาณนี้นะคะ ได้สถานที่ได้โอเคอยู่ มีลมโกกนะคะ เย็น
มี เอฟ ซี มาจากสระแก้วเขาเห็นนุ่งเสือสาวหน่อยเพชรบ้านแพงเขาบอกว่ามามันนี่มันนี่เดี๋ยวสิไปส่ง
วันวันนี้แม่แม่ก็ มาส่งลูกชาย โอ้ วันนี้เราแสดงใกล้
ไป อันนี้อันนี้คือ วี ไอ พี เนี่ย ระดับ
<laughs>
วี ไอ พี ได้ทุกชั้น
เขาฟัง ไม่เขาฟังเป็นหรือเปล่า เขาฟังหมอลำเป็นหรือเปล่า
เขาหิโจโจยืนเชิงเถอะ
วันนี้ผู้วันนี้ผู้จัดการเปลี่ยนไปนะคะ ผู้จัดการหล่อขึ้น
ไปเปลี่ยนหลังคามาไปตัดหลังคามาหลังคา
ร้านใดก็ว่าตัดตัดแตร้านเดียว ตัดแต่ร้านพี่เกสรลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดนะคะพี่กัดร้านเผื่อใครอยากอยากไปตัดด้วยเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ กินข้าวไป
กินแล้วออกมาออกมาลูก
ไม่ไปถาม
จอยไปเลยจอย
มาถามมาเนี่ยอันนี้วันนี้อันนี้มาถาม
จอย สองร้อยเจ้าผู้จ่ายค่อยค่อยปล่อยล้มเจ้าได้จอยได้ เออเจ้าโดน โดนดี
สองร้อยกีบเหรอ
เออสองร้อยกีบไม่เอา
สองร้อยกีบเหรอ
มีให้บ่ตอนนี้สองร้อยกีบอ่ะเออจอย
มี มีซาวมีเท่าไหร่วะสี่พันปะ
นี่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  ตัดผมมาบอกบอกค่อยเด้อ
ทำไม
สนบาร์เบอร์แล้วรองเท่กว่านี้อีก
อื
อะไรนะทรงอะไรเขาเรียก
ม กระโป
ไว้คิ้วกันจรอะไรนะ
เออเข้าได้อยู่
อันไหน อันนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันมีมันมีเห็นไหมคลิปอันนึงที่ว่ามาตัดมาตัดมันเหลือแต่ข้างหน้านี้ไว้ใช่ไหมแล้วก็ลงมาไอ้คลิปไอ้น้องตลก
เออ
เอาหลบเขาหลบเขาหลบเขาหลบ
ตลก เออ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 
ก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ทรง
ไปไปไปเข้าไปอย่าเข้าไปได้นั่นน่ะเขาจะล้อมรั้วแล้วน่ะ
อันนี้ทรงไอ้นี่
ไป
อันนี้ทรงไอ้นี่
เอาเจ๊ไปเข้าไปก่อนปะ
ไปเข้าไปเข้าไป เข้าไป
แจ้งอีกครั้งนะคะพิกัดการวันนี้นะคะ อยู่ที่รามคำแหงนะคะร้อยเจ็ดนะคะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมาให้กำลังใจทีมงานสาวหน่อยได้นะคะ แล้ววันนี้ก็คืองาน on tour กทมของเดือนนี้งานสุดท้ายนะคะ เราเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ